หลักฐานเชื่อมโยงดีเจแมนใบเตยนายอภิรักษ์โกธิหัวขบวน Forex3D คือข้อมูลการโอนเงินระหว่างบัญชีของนายอภิรักษ์กับดีเจแมนและใบเตยเป็นจำนวนเงินหลายสิบล้านบาทผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะสั่งฟ้องและวันนั้นดีเจแมนและใบเตยก็จะตกเป็นผู้ต้องหาอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อวันอังคารวันวาเลนไทน์เลยท่านผู้ชม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองสามีภรรยาแห่งวงการบันเทิงอย่างดีเจแมนชื่อนายพัฒนพลมินทขินกับใบเตยนางสาวสุธีวรรณกุลชรที่มีชื่อเกี่ยวโยงกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D ของนายอภิรักษ์โกธิได้ถูกท่านรักษาการ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลมีความเห็นสั่งสรุปสำนวนคดี Forex3D ว่าเห็นควรสั่งฟ้องดีเจแมนและใบเตยและผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวจำนวนอีกหกรายในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและเห็นควร สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีเดียวกันอีกจำนวนแปดรายโดยได้มอบหมายพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนำสำนวนคดีพิเศษพร้อมตัวผู้ต้องหาไปส่งมอบแก่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษเพื่อพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ทั้งหมดนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นอะไรบางอย่างที่รอคอยมานานพอสมควรเหตุผลที่รอคอยมานานผมตรวจสอบแล้วคนที่ทำคดีนี้บอกว่าที่รอนานเพราะว่ารอข้อมูล ยืนยันธุรกรรมทางการเงินจากธนาคารอัยการฝ่ายคดีพิเศษได้ออกคำสั่งนัดผู้ต้องหาทั้งหมดนะฮะให้มาฟังคำสั่งคดีในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกเดือนหนึ่งจากนี้ไปซึ่งถ้าอัยการมีมติรับคดีนี้แล้วสั่งฟ้องก็จะเป็นถึงขั้นที่ดีเจแมนแล้วก็ทาง คุณใบเตยนั้นจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็จะคงจะต้องประกันตัวต่อไปส่วนศาลจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนั้นอันนั้นก็สุดแล้วแต่พรหมลิขิตกันละกันคุณใบเตยหลังจากข่าว DSI สั่งฟ้องเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะมาถ่ายโพสต์รูปคู่สามีระบุสถานที่ว่าอยู่ระบุสถานที่อยู่พร้อมส่งข้อความผ่านออกมายืนยันว่าวันนี้เธอและสามียังเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ถูกต้องครับและยังไม่โดนอัยการสั่งฟ้องไม่ได้โดนหมายจับโดนรวบยังทำงานได้ใช้ชีวิตปกติไม่เคยคิดที่จะมีพฤติกรรมหลบหนีใดๆคุณใบเตยพูดชัดเจนนะฮะว่าขอบคุณในความห่วงใยทุกสายที่โทรเข้ามาใบเตยยอมรับว่าข่าวที่ถูกนำเสนอในวันนี้ในรูปแบบข้อเท็จจริงขั้นตอนกฎหมายนะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้วก็รอว่าอัยการจะพิจารณาต่อไปตามหลักกฎหมายตอนนี้ต้องขอชี้แจงจากทางฝั่งใบเตยและในพื้นที่ส่วนตัวใบเตยขอย้ำนะครับว่าตามหลักกฎหมายอยู่นะเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้โดนหมายจับโดนรวบตามข่าวที่นำเสนอบิดเบือนไปต่างๆนานายังทำงานและใช้ชีวิตอยู่โดยปกติค่ะไม่เคยมีและไม่เคยคิดจะมีพฤติกรรมหลบหนีใดๆทุกอย่างอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง หลายครั้งหลายตอนผ่านรายการคุยทุกเรื่องสนธิว่ากรณี Forex สามดี ที่ผม เป็นผู้เปิดโปงรายละเอียดทั้งหลายมาตั้งแต่เมื่อสามปีกว่าที่แล้วท่านผู้ชมสามปีกว่าที่แล้วนะที่ผมเริ่มทำรายการนี้เนี่ยก็เจอคดี Forex สามดี ในส่วนดีเจแมนกับใบเตยนั้นผมได้เคยฟันธงลงไปแล้วท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าฮะลงไปดูแล้วกันว่าหลักฐานต่างๆปรากฏชัดน่าจะรอดยากน่าจะถูกเช็คบินอย่างแน่นอนปรากฏว่าที่เช็คบินช้าเพราะว่าเส้นทางทางการเงินที่ขอทางธนาคารไปนั้น มาถึงมือเจ้าหน้าที่ช้าเกินไปหลักฐานเชื่อมโยงดีเจแมนใบเตยนายอภิรักษ์โกธิหัวขบวน Forex สามดี ซึ่งปัจจุบันอยู่ในคุก ที่นำไปสู่การสั่งฟ้องมีเต็มไปหมดมีหมดฮะความสัมพันธ์ส่วนตัวภาพถ่ายต่างๆที่เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้งโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram แสดงถึงความใกล้ชิดสนิทสนมกับทั้งนายอภิรักษ์และภรรยาเสมือนเป็น ญาติพี่น้องที่สนิทสนมกันพยานและหลักฐานการเป็นผู้ร่วมลงทุนทำธุรกิจใน Forex สามดี ภาพและหลักฐานในการประชุมร่วมกันเกี่ยวกับการลงทุน Forex สามดี ภาพพยานและหลักฐานในการถ่ายรูปร่วมกันในลักษณะร่วมกันทำธุรกิจเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือแก่บุคคลทั่วไป เพื่อดึงดูดให้ใส่เงินเข้ามาในแชร์ลูกโซ่ Forex สามดี รวมทั้งพยานและหลักฐานของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันไปในหลายประเทศทั้งญี่ปุ่นฮ่องกง ยู เอ อี ประเทศในยุโรปเป็นต้นที่สำคัญท่านผู้ชมครับและเป็นหลักฐานที่หนักแน่นมากยากจะปฏิเสธได้คือข้อมูลการโอนเงินระหว่างบัญชีของนายอภิรักษ์โกธิกับดีเจแมนและใบเตยซึ่งผมรับทราบมาว่าเป็นจำนวนเงินหลายสิบล้านบาทถึงแม้เจ้าตัวอาจจะอ้างด้วยการแถไปข้างๆคูๆว่าเป็นเงินจากการขายพระเครื่องผมจะยกตัวอย่างให้ฟังในคำแก้ตัวว่า ดีเจแมนบอกว่านายอภิรักษ์เช่าพระสมเด็จวัดระฆังลงรักแดงราคาสิบสามล้านบาทจากดีเจแมนแต่ท่านผู้ชมครับกลับมีการแบ่งจ่ายซอยเงินออกเป็นหลายสิบงวดซึ่งผิดปกติวิสัยจนเหมือนกับเป็นการแบ่งปันผลประโยชน์จากการร่วมลงทุนมากกว่าหรือว่ารับจ้างโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ตามแต่ถ้าเป็นภาษากระบวนการยุติธรรมคือข้ออ้างนี้ มีน้ำหนักน้อยไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นแล้วนะท่านผู้ชมครับรอดูต่อไป สิบหกมีนาคมว่าอัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะสั่งฟ้อง และวันนั้นดีเจแมนและใบเตยก็จะตกเป็นผู้ต้องหาอย่างสมบูรณ์แบบและอาจจะต้องมีการยื่นขอประกันตัวซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับความเมตตาของศาลกันละกันนะครับท่านผู้ชมครับ